สุดท้าย
ไปทัวร์
ชูจ้า สุขีมันเสมอมันเครืออ่อน
อืม
ลูกบ่ทันได้นอนก็จะฟาต่อกันลูกบ่เบิ่งก็ได้ สุขีมันเสมอมันเครือแกง คันว่าอยากให้ลูกแพ้กับเศร้าแง่เศร้าแทงซะเด้อค่ะ สุขีมันเสมอมันเครือเหี่ยวเหลียวไปทางฟังพุนเหลียวไปทางฟังพี่มีแต่ผู้เป็นหนี้รายวันจะเนาะค่ะ เป็นหนี้รายวันก็มีหลายเหตุผลเด้
จังใด
งวดส้นงวด ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันสาวตุ๊กตาไก่ทองค่ะ
สวัสดีค่ะสาวแจ่มตะไลทองค่ะ
มาสวัสดีพี่น้องใกล้ๆกูเร็วๆไปจุกไก่กูให้
เออ
อืมสวัสดีพี่น้องทุกท้องถิ่นหลายดินแดนพวกแฟนๆมาฟังฉันสาวตุ๊กตากับสาวแจ่มมาแล้วค่ะ มาเด้อค่ะมาเอาแนวหนูไปไว้ใส่หนูเฮ็ดแนวใดหนูก็เฮ็ดได้อยู่สิพาหนูไปก้นปูไปหาหนูหักหน่อไม้ไรเงี้ยและกระปอม
เออ อืม
เมื่อนี้หนูหักยังบ่พร้อมหักลำเทิงเวทีเมื่อใดมีเวลาดีก็สิมาย่ามเจ้าถ้าเมื่อใดอาสาวตุ๊กตาไก่ทองมาย่ามพี่น้องชาวอำนาจเจริญเร็วก็จะเริ่มสีเข่าให้จากเปลี่ยนกระสอบเลยเด้อค่ะ
อืม อืม เอาก็สิเอาหลายทีอีนี่
นี่นี่ผัวกูมาแล้วผัวกูมาแล้ว
ผัวมึงผู้ใดล่ะเนี่ย
ผัวกู
ผัวกูนั่น
ไอ้นึกไอ้นึก
นึกใหญ่อ่ะ
นึกบ่ออก
โอ้
นี่แหละเขาเอิ้นว่าคนฟังลำหูจากความ นั่งอยู่เดี๋ยวมาให้พลสิบบาทกระสิเบิดอยู่น้ำงวดรถคอย
มึงก็เสียหลายกระสอบแท้
อ้าวกูเอาซีกระสอบมึงเอาซีกระสอบปั่นกันต้องยีนี่
โอโอเคปันกัน
อุ้ยสักกวากระเทยนี้มีหลายแบบ
เออ
ทั้งแอบกระเทยควายกระเทยผี กระเทยเท่ากระเทยน้อยกระเทยหัวโปกล้วนมากมี การันตีซุ้มของแท้แพ้หีปลอมค่ะ อยู่แห้งเถอะ มาลำซีดีสารสนับสนุนหีปลอมค่ะ ปาดกูหากระซ้อมเบิง
เป็นอย่าง
อีหนึ่งกับผู้น้อยผู้น้อย
อืม
อีหนึ่งผู้ใหญ่ผู้เตกวันผู้กระดึงอรด
ที่บอกไปทัวร์
ปาดผู้ใหญ่ปฏิเป็นผู้หญิงและเป็นผู้ชายคารอน
เป็นกระเทยค่ะ
กระเทย ปาดผู้ใหญ่ปฏิอากาศเป็นกระเทยติดข้าหญิง
เอาอีห้ามึงเป็นกระเทยมาไม่ได้จับฉลากได้คือเปิดฝาเอ็มร้อยห้าสิบแล้วเป็นกระเทยสองปีที่เขาว่าได้อีปอบ
เอาติอันเป็นกระเทยนี่มีสโลแกนประจำใจบอ
มีแหละค่ะ
เอาว่ามา
ฉันเกิดมาเป็นสีสันให้แก่โลก ไม่ทุกโศกร่างเป็นชายใจเป็นหญิง
อืม
มาเถอะค่ะไอ้หนุ่มรูปหล่ออุ้ยอยากสูนคิง
เออ
ฉันแพ้หญิงก็ตรงที่ไม่มีค่ะ
ว้าย เสียงผู้ใด
ผู้ใดเล่นไม่ทั้งหลังนะมันคือบอกมีมารยาทแท้
เอาผู้ใดเล่นไหม นิสัยเสือ
เมียนอยู่
เอาเปลี่ยนไหมบอกกันนะ
เอาลองมาดูมาดู
ว้าย
มันเป็นน้ำหยัง
มันไม่ได้เป็นน้ำไม่มันเป็นน้ำมึง
เอาเป็นน้ำกูตี
โอ้ยนิสัยบดีเป็นผู้ยาผู้ยิ่งเป็นอยากเครียดเสียงไงเท
เอาอีหานี่มึงบ่เคยฟังตีโบราณเขาว่าน่ะ
มาจากไหนอีก
ผู้ยิ่งเสียงใหญ่ของมันกับใหญ่น้ำเสียง
ผู้ยิ่งเสียงไงอย่างกันไงน้ำเอามึงลองว่าไหมกันนะ
อ่ะ ใส่แมสไปเนี่ย ไม่ล็อกดาวน์พอใจไหม
ไว้
เป็นยังไงมากันเยอะนะวันนี้นะ
เสียงคุณคุณ
กินข้าวกันหรือยังเนี่ยฮะ นะจ๊ะ
ว้าย อย่าเสียงนี่กูกินข้าวบ่แซ่บ
ตี
ไอ้ห่ามึงสิปีใหม่แล้วเด้
เออมึงสิไปเข้าดาวมันบ่
เอ อจะไปกินจุ้มจิ้ม
จิ้มจุ่ม
โอ้จิ้มจุ้ม
เนี่ยบอกไปทัวร์อีกแล้ว
นัดกับหมู่กับพวกเพื่อนฝูงไว้ซะดี
เออ
ว่าจุดปานนี้ยังไม่ทันได้มาอยู่
อีไดมึงนัดอีไดไว้
อีอ้วน
อีอ้วน
เอ้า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 
อีอ้วน
ปาดอีนี่ใส่ชุดนี้คือขืนแท้
ขึ้นไฟตียิง
ขืนอืด
จิกแต่คนอีเป็ดเนี่ย
มึงใส่ชุดหยังนี่
เสือดาวค่ะ
ปาดผู้อื่นใส่ก็คือเสือดาวอยู่
เป็นอย่างคะ
แต่ว่ามึงใส่มาคืองูเหลี่ยมอิ่มหมาแท้
นั่นกูเอาตีบก่อน
เออ
ผัวกูผัวกูบ้านนี่ ขอบคุณค่ะ
ผัวมึงกับบังหนาคือบ่มีแล้ว
เอาขอเอิญมาคิมลองหัวนม ไอ้กูหัวนะเธอ
เป็นยัง
ยิ้มหีมาทอกัน
เอาอีห้าจะว่าดูเสียชื่อเสียงคลินิก
มานี่อย่ามาพี่
เอา เอิ่นคือก็คือเอิ่นหมาแต่เอาตีนเอิ่นเนี่ย
มือพิสดาร แต่กูถามข้าวถามข้าวมึงเนี่ยเป็นจังไดอยู่ดีสบายบ่เสียว
โอ้ยฉันก็อยู่ที่สำบายแต่เนาะแต่ว่าตกมาปีนี้เนี่ยได้ผัวแล้ว
ป้า คือดวงดีคือฉันแท้คบกันได้จากเดือนแล้วล่ะ
เออ โอ้ยกูเขาเป็นปีสองปีเสด็จแกแต่งแต่งงานแล้ว
อีเอากูกับมีผัวคือกัน
เออ เป็นยัง
คบกันได้สี่เดือนแล้ว
ป้าดน่าอิจฉา
อืม
เอาแต่ว่ากูคิดหลายคืออย่างได้ตับ
คิดหลายยังอีก
กูคิดว่าน่ะผัวกูน่ะมีกิ๊กเสด็จ
อุ้ยมึงจะไปหาคิดมากปะนั่น
เป็นอย่าง
มึงมึงมึงมีเส้นหรือมีอย่างบอกคือว่าเขามาหามึงดูบ่ละผัวนั่นน่ะ
กูเข่าซ่องบังพอปูพอแกกูนี่แล้ว
มีหอดปู
เออตอนพอปูน่ะบอกเลขกูเด้
บอกเลขมึงที
เอองวดเมื่อกี้น่ะ
ถือบ่ล่ะ
บอก
เอาปูมึงบ่แม่นติเป็นหยัง
บอแมน แล้วนอนหน่อย เพี้ยนตัวหนึ่ง
ผัวมึงมาหามึงดูบ่
อุ้ยผัวกูมาหากูแต่เสาร์อาทิตย์
อาทิตย์นึงมาหาแต่เสาร์อาทิตย์นี่
เออ
โอ้ยแตกต่างกับผัวกูหลายผัวกูเนี่ยมามาหากูตลอดผัวกู
อุ้ยหนังอิจฉา
อืมอาทิตย์หนึ่งนี่มาหาจันทร์ถึงศุกร์
แต่ตึกสูง
อืม
เอาเสาร์อาทิตย์ไปใส่
มันบอกว่ามันกลับบ้าน
กูเริ่มทำแม่งแล้ว
อืมเอ้า
ตกกับกูแล้ว
มึงมีเส้นหรือมีอย่างบอกคือว่าผัวมีเมียน้อยจังสันจังซี่
อ้าวกูบ่มีสัญญากูจ้างสายสืบ
ป้าดการ ผัวมีไม่น้อยจะมาจ้างสายสืบ
เออ
มันมันมีอันมันมีบุคลิกจังไหนมึงมึงไปสืบจังไหน
เอา สายสืบกูก็ถ่ายรูปมามันไปนั่งกินข้าวกับผู้จัดการมันตัวกูไปเลยบุเพื่อจังไหนนี่ล่ะ
ป้าดเหยียดยามึงปานนั่น
เออวันนี้สายสืบก็ส่งรูปมาซะแล้ว
สองรูปมา
อ้าว
มันเป็นบุคลิกจังไหนบอกกูมาดูหาหูจากมัน
รูปชัดเจนมาก
ก็บอกมา
ผมบ๊อบ หน้าพับ ชุดเท่านี่ล่ะ มันถือกระเป๋าเล็กจิกนี่ล่ะกูว่า แต่ที่สำคัญอ่ะผู้ให้ผู้ให้หน้าพับพับนี่ล่ะเตี้ยดอก
กูว่ากูเริ่มพูดจากมันแล้วล่ะ
กูจักจะบอก
เออเออไปนั่งก่อนกูจะโทรหาผัวกูก่อน
เอา ป้าน่ะอิจฉาตัวหาผัวเอา
อุ้ยสี่ทอดสะโพก
นั่งถามผัว
สุดเหลี่ยมวาววิบวิบวาว
ร้อยห้าสิบ
ใช่พี่แอนอรดีไหมนี่
ไม่ใช่
ทำไม
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เอาพี่กึนเหรอ
เออใช่แล้ว
อ้าวอยู่ตรงไหนเนี่ย
โอ้ยอยู่อ้อมอ้อมแอมแอมสาราวัดนี่แหละอยู่ไหนอีก
<laughs> มาหาเมียหน่อยเมียคิดฮอด
โอ้ยจำอีหลี เอออยู่ใสเนี่ย
อยู่ในวัดเนี่ยมาดูหมอลำสิงอีสาน
อ๋อเหรอปะ
เอ อเอาฟ้าหมาฟ้าอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นเนี่ยคือมันก็จะไอ้
ปะใสน่ะว้าย
โอ้ยที่รักก็ได
โอ้ยน้องตูบตับนี่เอง
้ นึกว่าอยู่กวางอยู่ไกล
นึกว่าไปดูหมอลำซิ่งอยู่วัดที่มิ่นซันนี่
โอ้ยไม่ไปหรอกเขาคนตีกัน
เหรอ
เออโอ้ย
โอ้ยมาตาเหิงเจเนี่ย
โอ้ยมาแต่โดนแล้ว
มาแต่โดนแล้วตี
เดี๋ยวให้ซ้อมก่อนโอ้
จ้ะ
ย
ซ้อมเลย
แต่งตัวน่ากินมากเลย
จ้า
ไอซิบัตนา ไอซิบัตนา ไอซิบัตนา
โอ้
อันนี้โวโวโว อันนี้โวโวโว
โอ้ย หยอกตัวทิพย์ถั่วแดงก็เขิน
ไปกินเลี้ยงปีใหม่จะพาไปทำความรู้จักกับหมู่แล้ว
จ้ะ โอ้มีโมเหรอ
อ้วนมาทำความรู้จักกับผัวกูแล้ว
เอาผัวมึงตีมึงมึงผัวมัน
เอาอีหา
เออ
ก่อน
เออใจหลักโอ้ย
อ้าว
เอา
เอากูห้องแห้งแท้
ผัวมึงจังไหนอีนี่ผัวกูตัวนี้แม่
เอา
เอามึงจะมาเราเล่นกับกูแล้วอันนี้ผัวกู
เอวัด
ก็ได้ว่าเรียนเนี้ยไอ้เกินค่อยหน่อยผัวกูเนี้ย
เอา
ไอ้คืนคุยหม้อผัวกู
ผัวกู
จักเด้อบัน
เอามึงจะมาเราเล่นกับกูเด้อ
เอาก็ได้เราเรียนเอาเอาจังสิ
ไอ้ยัง
มึงเป็นแม่น้องผัวกูบ่
แมน
เอา
อย่าอย่า
ป้ากูสืบสาวเล่าความมาจังสิมึงจังสิเป็นแม่น้อยผัวกูมึงตีมึงตีมึงตี
เอา
ค่อยๆคุยกัน
เออกูรัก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 กูนะ
เอาตีกันทำไม
ป้า ดบอกแล้วมันเสียอีเป็ดมันไม่กวกพ่อ
เอา
แม่มึงจองอะไรอยู่กูจะซื้อบะหมี่
เออ
ป้าดกูไปกูสู้ติกูถามมึงแน่เกิดมาเนี่ยมึงก็บูหายผู้นาได้กึก
ถามอย่าง เอาต่อ กูสูนแล้วกูสูนแล้วกูสูนแล้วมึงจะไหนจะมากล้าว่ากูมาจะไหนจะมากล้าว่ากูนะ
เออ
ไปยัง
ถ้ากูว่างผัวมึงจะมาเชื่อกูตีปอบ
ป้า
เอา
ดเราก็มาขืนแท้เอาสิมึงตีกูบ้า
เอา
อย่าตีกันไอ้บ้านไอ้เมืองเขา
มึงจะตีกับกูวันนี้
ตีอย่างเดียว
กูบ่เคยอยากค่ะ
ไอ้
เอ
เป็นหมู่กันสิตีกันในจังไหน
เอาหัว
มึงอยากจะคนหัวอยากจะคนจำไว้ตี
หัวกูเสีย
โธ่
มึงจะตีกับกูวันนี้
ตีอย่างเดียวมึงนี่
กูไม่ได้ย่านนะคะ
ญาติ
อย่า
กูกับ
เอา
ตีกันเป็นหมู่กันอย่าตีกัน
ญาติ ตีอย่างเดียวกูใส่มาก่อน
เอา
อ่ะครับมึงสิตีกันแมันบ่
ให้มัน เอา
แม่ง
กูสิเป็นกรรมการ
ได้
อ่า
เป็นกรรมการเลือเหลงเลย
มึงเจอ
อ่าตอนนี้ฝ่ายแดงตุ๊บตับไก่ทองสิบ
อ้าว
ปอจลาดน้อย
อ้าวว่าไปโลด โมโหกับเฮาดอก
ฝ่ายน้ำเงินแมนซ้ำรถรับขนดิน
เออ เออ
ฝ่ายแดงเดินเข้าไปเตะเตะเตะ
อ้าวเตะสู
ฝ่ายน้ำเงินไม่ยอมเดินเข้าไปสับประกอบทีหนึ่ง
เอา
สับประกอบเสร็จฝ่ายแดงก็เลยโดนถีบ
เอา ไอ้คือเรียนกันเนี่ย
ต่างคนต่างไม่พอใจต่างคนต่างไม่พอใจยกที่หนึ่งเริ่มได้
เอาไปบัด เอา คือโดดสูง เอาเอาเอาเออ ไปอีก เอาเอาดูกันเราไปเอาเจ๊เอา เอา เอาเอา เอา นมนม
กระโปรงนักมวยกระโปรงนักมวย
กางเกงกางเกงนักมวย
ห่ามือ
นาเกียรติอัปปีขายประชาหน้าร้านเขา
อีห่ามึงไม่ได้เห็นลูกกูเป็นบ้าครับบ่
ป้าดไอ้ไทยบ้านไทยแม่อำนาจเจริญเขา
เออ
กูไม่ยอมนะครับเพราะนี่ผัวกูนะครับกูหักของ
กูกับมายอมคือกัน
เอา
ใจเย็น
หัวกูนี่หัว
ได้แย่
อย่าอย่าอย่ากันอี
กู
ผัวกู
หัง ไอ้บ้านไอ้เมือง
หัวกู
ผัวกู
ว้าย
เตะไปถึงมึงตายภาพสามเสร็จแล้วอายันไตมึงเออ
แม่มึงกูเสริมสะโพกอยู่เด้อ
โย่
เอากูหายเถอะพ่อ
มึงอยากกันหาสแตกยัง
เอากูไปหักเจ้านะ
มึงสิหากูหยังคักแต่อีผีลงเลือดลงไหลมึงเออ
เอาฮักกับอะไรบ่เนี่ย
ให้เจ้าเลือกเอาเลยข่อยกับมันนี่เจ้าสาวผู้ใด
เอา
เลือกเลยระวังไม่กินเขียวกับโอมังกร
ฮะ สูสองคนเนี่ย
เอ้า
กูเลือกไผบ่ได้กันยังวะ
เลือกเลย
เอาคือเลือกมาได้
กูมีผัวแล้ว แต่ผัวกูกำลังมาน่ะเฮียเฮียอยู่ใส่ละเฮีย เฮียหลอน โอ้ย
แม่มึงมาดิเบิร์นเลยความเป็นกระเทย
ใส่ละผัวกูวะเนี่ย
ใครเป็นอะไรเหรอ
อ่านผัวกูมาละ
มึงหาได้เพราะทำนี่บ่
มีมีใครเป็นอย่าง
นี่นี่
แม่งผมมึงสาบ่เนาะ
นี่นี่ กระเทยสองคนนี่มันแย่งหนูนี่มันตบหน้าโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ย
โอ้ยอ่อนแอแต่เนาะคุณ
นี่มันด่าเนี่ยเนี่ย
ไปด่าทำไมภาษากระเทยหัวโขกโคกโลกหัวเห็ดโลกโงกนี่
โอ้ย
คุณอ่ะโอ้ย
ผมมึงสาบ่อยหามเอ้ย
เบิ่งหัวมึงเนี่ย